สวัสดีครับ ผมโค้ชเดี่ยวนะครับผม วันนี้มามอบของขวัญให้กับทีมงานเราทุกคน ต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีมากๆ เป็นปีที่สุดยอด เป็นปีที่สดใส และทรงพลัง ปีนี้สตาร์ทเริ่มต้นเฟสเก้าเฟสสิบต่อเนื่อง สิบเอ็ด สิบสอง เร็วๆนี้อยู่ระหว่างเจรจาที่ดินอยู่ แล้วก็จะมีจ็อบพิเศษเป็นระยะระยะ แถมมีที่นากลางสูงเนินอีกสักสองเฟสนี่ท่านใดที่กำลังต้องการที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับการเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก มาติดตาม เก็บรวบรวมข้อมูล เรียนรู้ไปพร้อมๆกันได้นะครับ ในช่องทางนี้ ผมเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก โดยที่เรายังไม่สะดวกเรื่องเงินทุน ไม่มีที่ดินประสบการณ์ไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไร เคยมีโอกาสได้ไปลงทุนกับรุ่นพี่สร้างบ้านขายนิดหน่อย แล้วก็มาทำห้องพักทำโรงแรม ค้าขาย ซึ่งก่อนหน้านี้ทำงานประจำมาด้วยซ้ำเรามาที่ขามทะเลสอ มาเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรก ขยับขยายมาเรื่อยๆ ตอนนี้เฟสที่เก้าสิบ อยู่ระหว่างดำเนินการ ทักทายทุกคนนะครับ วันนี้มามอบของขวัญให้ ทีมงาน เอฟ ซี ทุกๆคนที่น่ารัก เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ปีใหม่ปีหกแปด มีอะไรตื่นเต้น มีอะไรใหม่ๆ เป้าหมายใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ พลังใจใหม่ๆ มีอะไรบ้าง วันนี้ให้ของขวัญ รับรองเป็นของขวัญที่จะทำให้เราเดินทางทั้งปีอย่างมั่งคั่ง มีความสุข และมันจะเป็นของขวัญที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไปในทิศทางไหน ใครอยากที่จะเงินเข้ารัวๆบ้างครับ ใครอยากที่จะเงินเข้ารัวๆบ้าง เสียงดังฟังชัดขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ขอบคุณมากครับผม คุณแก่นเพชรหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากนะครับ อย่างที่บอกครับผมปีนี้เราจะต้องเจอกันมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้น เมื่อก่อนในเพจของผมเนี่ย วันหนึ่งมีการเจอกันหลายรอบหลายครั้งในส่วนของไลฟ์นะแต่เมื่อปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับเรามีภารกิจหลายอย่างก็เจอกันเรื่อยๆเป็นระยะระยะ แต่ไม่ได้ เยอะแยะมากมายเหมือนเมื่อปีหกสี่หกห้าเนี่ยโอ้โหสนุกสนาน นะครับดังนั้นอยากให้ทีมงานเราทุกๆคนมาเรียนรู้ไปด้วยกัน ช่วงเวลา ที่บางครั้งเราไม่ได้สอบถามกันไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ทักทายกัน มันเกิดประเด็นเกิดขึ้นครับ เกิดประเด็นเกิดขึ้นยังไง ท่านเจ้าของโครงการมือใหม่หลายๆท่าน บ้านติดมือ ไม่ได้โอน บางคนเฟสหนึ่งขายดีเฟสสองชะลอตัว เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ ดังนั้นปีหกแปดเลิกงามยามดี เราจะต้องเจอกันบ่อยขึ้นมากขึ้นเรียนรู้มากกว่าเดิม มาเรียนรู้เคล็ดลับเทคนิคต่างๆเพื่อให้บ้านเราได้โอนรัวๆเหมือนเดิม มอบของขวัญให้มอบของขวัญให้ในปีหกแปดนี้เป็นของขวัญปีใหม่ที่ทำให้เรารวย มั่งคั่งและมีความสุขตลอดปีหกแปด และเป็นของขวัญที่ผมมอบให้กับ ทีมงาน พี่ๆน้องๆเรา ทีมงานลูกๆและหลานที่น่ารักของเราในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผมจัดขึ้น ที่ที่จริงคือทุกคนจัดขึ้นร่วมกันจัดขึ้น ที่บ้านเกิด บ้านหัวโคกฟังชื่อบ้านสิครับ บ้านหัวโคก <laughs> บ้านหัวโคกตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชสีมา <coughs> เป็นของขวัญเป็นกฎข้อแรกที่ผมมอบให้ในวันนั้น และวันนี้เราจะส่งต่อ ข้อแรกเช่นกัน อ่าแต่วันนี้เราจะจัดให้สามข้อเป็นของขวัญ นะครับขอบคุณนะครับเสียงหัวมากๆทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่าขอบคุณครับผมนะครับ ของขวัญปีหกแปดข้อหนึ่งข้อหนึ่ง ยิ้มครับ ยิ้ม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ ให้เรายิ้มเข้าไว้ ถ้าใครที่ติดตาม ถ้าใครที่ติดตามผมจะรู้ว่าโอ้โหกว่าที่เราจะเดินทางมาถึง Enjoy Home เฟสที่เก้าเฟสที่สิบ เราเจออะไรมาเยอะมากๆเจอเรื่องราวเจอบททดสอบ มีปัญหา ให้ต้องแก้ไขให้ต้องเรียนรู้ให้ต้องพัฒนาตัวเอง พอสมควร โดยเฉพาะภาระหนี้สิน เช็คเด้งสามสิบหกใบที่ผมเคยบอกสมัยที่เราทำโรงแรมทำห้องพัก หมายจงหมายจับนี่เป็นเรื่องปกติแต่เราต้องยืนหยัด และผ่านมันไปได้ วันนี้ก็เลยจะมาให้ของขวัญ ยิ้มเท่านั้นครับ ยิ้มเท่านั้นที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ที่จะทำให้เราผ่านทุกเรื่องราวที่เรารู้สึกว่ามันหนักๆมันแย่ๆเมื่อปีหกเจ็ดหรือปีปีก่อนๆหน้านี้ ให้มันดีขึ้นในปีนี้ โดยธรรมชาติของคนเรานะ เราอยากที่จะยิ้ม อยากที่จะหัวเราะอยากที่จะอารมณ์ดีอยากที่จะร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่ตอนที่เราอารมณ์ดีตอนที่เรารู้สึกดี แต่ถ้าเมื่อไร คุณสามารถยิ้มได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ แล้วเราสามารถยิ้มได้ ขอปรบมือให้ครับ เราเริ่มที่จะเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเราเองแล้ว เราเริ่มที่จะเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเราเองแล้วเราเริ่มที่จะมีสติเริ่มที่จะรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองแล้ว และเราไม่ยอมไม่ปล่อยให้ อารมณ์เราดิ่งลงเหวไปเรื่อยๆเราจะดึงมันกลับมาโดยการ เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนภาษากายก่อนครับและเราจะควบคุมมันก่อนครับ เราจะควบคุมมันก่อนบริหารจัดการมันก่อน ยิ้ม เมื่อเราเปลี่ยนอิริยาอิริยาบถเปลี่ยนภาษากาย อารมณ์เปลี่ยน ยิ้มไว้ก่อน ผมมีโอกาสได้คุยกับทีมงานเราตอนปีใหม่ ทุกคนมีเรื่องให้คิดทุกคนมีปัญหา นะครับทุกคนมี หลายๆอย่างที่เขาจะต้องแก้ไขที่เขายังต้อง คิดหนักคิดมากอยู่ แต่คนที่มาร่วมกันในงานนั้น เขามาอยู่ใน บรรยากาศเดียวกัน เขามาอยู่ในบรรยากาศเดียวกัน เขาสามารถที่จะสนุกสนานได้ เขาสามารถที่จะร้องเพลงได้เขาสามารถที่จะเต้นได้ เขาสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ที่เราให้เขาทำที่ทีมงานเรา มีกิจกรรมร่วมกัน แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ อารมณ์เปลี่ยนครับ อารมณ์เปลี่ยน ทุกคนรู้สึกดีทุกคนมีพลังเต็มที่ ในวันนั้นในงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คือคีย์สำคัญ ที่ถ้าใครเข้าใจแล้วเราจะควบคุมบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้ง่ายมากๆเราจะไม่ปล่อยให้ชีวิตของเรา เป็นไปตามสภาวะแวดล้อมภายนอกหรืออะไรที่มากระทบเรา เมื่อจะเป็นคำพูดไม่ดีสถานการณ์ไม่ดี ภาระรายจ่ายภาระหนี้สินปัญหาครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ อันนั้นแยกส่วนไว้ แต่เราสามารถบริหารจัดการ ตัวเองได้ ของขวัญข้อที่หนึ่งที่ผมอยากที่จะให้ทุกๆคนในปีหกแปดนี้เพื่อให้ทีมงานเราทุกคนรวยเนี่ย มั่งคั่ง ประสบความสำเร็จและเดินทางได้อย่างยิ่งใหญ่ตลอดปีหกแปด ยิ้มเข้าไว้ครับ ยิ้มเข้าไว้ ไม่ว่าจะ เจอกับอะไรไม่ว่าจะยาวนานแค่ไหนไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ยิ้มเข้าไว้ เดี๋ยวสิ่งดีๆจะ ทยอยเข้ามา เดี๋ยวสิ่งดีๆจะทยอยเข้ามาเอง อาจจะใช้เวลา สักระยะหนึ่งแต่เชื่อได้เลยครับ รับรองการที่เราตอบสนองกับสิ่งต่างๆโดยที่เราควบคุมเองได้เนี่ย มันคือ the best ของเราแล้ว ไม่เชื่อ ลองยิ้มสิครับเนี่ยหรือว่าจบไลฟ์นี้เดินไปที่กระจก เราอาจจะมีเรื่องให้คิดเรื่องอะไรอยู่ก็แล้วแต่ยิ้มสิครับ ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆจนกลายเป็น นิสัยใหม่ของเรา แล้วเราจะเป็นเจ้านายอารมณ์ของตัวเอง เช็คเด้งสามหกใบทำไมผมถึงยิ้มได้ทำไมผมถึงผ่านมาได้ มีเรื่องให้คิดให้ต้องแก้ไขให้ต้องเรียนรู้ เจ็ดปีสิบปีทำไมเราถึงยืนหยัดมาได้ เพราะเรารู้การบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเอง พอพูดถึงเกี่ยวกับการบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองอยากจะฝากเรื่องที่โคตรสำคัญมากๆ หาดินสอมาเขียนไว้เลย อย่าให้ใครหรือสถานการณ์อะไร มากำหนดความสุขหรือว่าความทุกข์ของตัวเรานะครับจำไว้เลย อย่าให้ใครหรือสถานการณ์อะไร มากำหนดความสุขหรือว่าความทุกข์ของเรา คนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ พอมีใครมาพูดอะไรไม่ดี พอเราเจอเหตุการณ์ไม่ ไม่สบอารมณ์เจอเหตุการณ์แย่ๆอะไรต่างๆที่เราจะตีความนะว่ามันแย่ว่ามันไม่ดีหรือคำพูดไม่ดี คุณก็จะเก็บมาคิดต่อ และรู้สึกดาวรู้สึกแย่กับตัวเอง นั่นไม่ใช่พวกเรา หายใจเข้าลึกๆเขียนประโยคเมื่อกี้ที่ผมเขียนไว้ อย่าให้ใครหรืออะไร มากำหนด นะครับ อารมณ์มากำหนดชีวิตของเราว่าเราจะสุขหรือทุกข์ ชีวิตผมผมกำหนดเองครับ ชีวิตชีวิตผมผมกำหนดเอง ถ้าเรื่องนี้คนอื่นเขาบอกว่าใหญ่สำหรับเรามันเล็กๆถ้าเรื่องนี้คนอื่นเขาบอกว่าแย่สำหรับเราผมเอาอยู่ ถ้าเรื่องนี้คนอื่นเขาร้องไห้ ผมสามารถยิ้มได้ครับ เราสามารถยิ้มได้ เอาให้ถึงขั้นนั้น ทำไมเราจะต้องคอยตามคนอื่นหรือเป็นไปตามกระแสอื่นๆที่มันบั่นทอนพลังงานชีวิตของเราบั่นทอนจิตใจของเราจริงไหมครับไม่เอา โดยเฉพาะคำพูดนะ แล้วยิ่งเป็นคำพูดของคนที่ เรารักแน่ของคนที่เราเคารพนับถือของคนในครอบครัวเราของคนที่เรารู้สึกว่าเป็นบุญคุณ คนส่วนใหญ่จะยิ่งคิดนานมากๆจะยิ่งคิดเยอะมากๆ แต่นั่นไม่ใช่เราครับ ขอให้เรามีธงมีเป้าหมายที่ถูกต้องที่ชัดเจนและเรามีสติรู้ตัวเองว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ส่วนเรื่องอื่นๆเขาอาจจะเป็นห่วงเขาอาจจะสุดๆของเขาแล้วหรือเขาอาจจะรู้สึกว่าแย่ในมุมมองเขา อันนั้นไม่เป็นไร นะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะเลี่ยงได้เราก็รับฟังในระดับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเรื่อง แต่ถ้าเราเลี่ยงได้แบบ สามารถเลี่ยงได้เลยแล้วก็เลี่ยงแล้วก็คุยอย่างอื่นไป เราจะต้องเป็นคนกำหนด เข้าใจไหมไม่ใช่เขามากำหนดแล้วเราแล้วเราก็ไปคอยตามเขาว่าอันนี้มันแย่หนึ่งสองสามสี่มันแย่ระดับสิบเลยไม่เอา ไม่งั้นเรื่องอะไรมา เราก็จะไปรับมาทุกเรื่อง มันไม่ไหวครับอย่างนั้นมันไม่ไหวมันไม่โอเค โอเคไหมนะครับแต่เมื่อไรที่เรามีสติแล้วมีเรื่องพวกนี้เข้ามาแล้วเรายิ้มนะโอ้โห ทุกอย่างมันเปิดกว้าง เราจะเห็นช่องทางเห็นโอกาสมากขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะต้องยิ้มถึงสิบปี กว่าจะเห็นช่องทางใหม่ๆเราก็ต้องทำครับ โอเคไหมเพราะเรามีเป้าหมายนะครับของขวัญข้อที่หนึ่ง ที่เราอยากที่จะให้ เป็นของขวัญปีใหม่ของปีหกแปดนี้ เพียงแค่ข้อหนึ่งข้อเดียวถ้าใครรับทราบรับรู้และนำไปปฏิบัติจริง ชีวิตดีทั้งปีครับ ชีวิตดีทั้งปี มันไม่ได้มีอะไร มากมายไปกว่าการที่เราตีความให้กับเรื่องนั้นๆหรอก จริงไหม ข้อสองข้อสอง เราให้ของขวัญที่ทำให้ รวยมั่งคั่งกันไงข้อสองนั้นเราก็จะขอมอบของขวัญให้ทุกคนรวย รวย รวยคืออะไร ให้เราสวมจิตวิญญาณ สวมอารมณ์สวมความรู้สึกของความมั่งคั่งของความรวยของความเหลือเฟือ ความไม่มีความขาดความรู้สึกเหมือนจะหมดรู้สึกเหมือนจะ เสียสูญเสียไปเนี่ยไม่เอา เราไม่เอาเราไม่รับเข้ามา ข้อสองของขวัญข้อที่สองผมขอมอบ นะครับ อะไรล่ะสภาวะอารมณ์ของคำว่ารวยให้กับทีมงานเราทุกๆคน ได้นำไปใช้กับตัวเราเอง มีความเหลือเฟือ กล้าที่จะให้กล้าที่จะแบ่งปัน มีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจ กล้าที่จะตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ ไม่ต้องเกรง กลัวไม่ต้องเกรงใจไม่ต้องรู้สึกว่าเราจะทำได้หรือไม่ได้ คนละประเด็น ของขวัญข้อที่สอง คือ สวมวิญญาณ ของความมั่งคั่งของความเหลือเฟือ ถ้านึกนึกนึกไม่ออกว่าความมั่งคั่งความเหลือเฟือนี่มันเป็นยังไงอะไรไง ให้ทีมงานเรานึกถึง อากาศครับ ให้ทีมงาน เรานึกถึงอากาศ ที่มันมีมากมายเกินพอเหลือเฟือ สำหรับทุกๆคน และไม่มีการเลือก ไม่มีการแบ่ง ว่าใครจะได้อากาศมากอากาศน้อยใครจะ ได้อากาศไม่ดี ทุกคนเท่าเทียมกันหมด นั่นแหละครับคือความมั่งคั่งคือความเหลือเฟือ ขอมอบ ของขวัญปีหกแปดนี้ให้ทุกคน เห็นสิ่งที่เรามี ไม่ใช่เห็นสิ่งที่เราขาดมันคือความมั่งคั่งคือความร่ำรวยคือความเหลือเฟือ ถ้านึกอะไรไม่ออกให้นึกถึงอากาศ โอเคไหมนึกถึงอากาศ ที่จริงมันมีเยอะมากๆที่เรามีแต่เราชอบมองในสิ่งที่เราไม่มี นะครับ สมมุติเราไป ตามห้าง สิ่งของพื้นฐานเบื้องต้น ที่เราต้องการ มีขายไหม มีเยอะนะ ไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลยนะ นะครับ เรามีสิทธิ์ เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสมควรเราคู่ควร อยากให้ทุกๆคน รับสภาวะอารมณ์ตรงนี้ไป โอเคไหมครับอย่านึกถึงสิ่งที่เราไม่มี นึกถึงสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา แย่กว่าคนอื่นเราไม่เทียบเท่าคนอื่นอย่าไปนึกถึงพวกนั้น นึกถึงสิ่งที่เรามี ในวันที่ผมเจอวิกฤตเกี่ยวกับสถานภาพทางการเงินนะเกี่ยวกับสถานะทางการเงิน ผมไม่ได้คิดว่าผมไม่มีเงินนะไม่เคยคิดเลยเพราะเรารู้ว่าเงินมันมีมากมายมหาศาล เราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นแต่เราคิดถึงสิ่งที่เรามี ความมั่งคั่งไม่ได้หมายถึงเพียงแค่ตัวเงินอย่างเดียว ผมคิดถึงครอบครัวที่น่ารักของผม พ่อแม่ที่ให้กำเนิดผมมาพี่น้องที่ ช่วยสนับสนุนเรามาก่อนหน้านี้ เพื่อนที่ดีของเรา เอฟ ซี ทุกๆคน คิดถึงสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ของผม แค่หูได้ยินปากพูดได้ตามองเห็นนี่คือความสุดยอดแล้ว นี่คือสิ่งที่เรามี มหาศาลแต่เราไม่ได้มองเห็นตรงนี้ในจุดที่เรารู้สึกว่าตัวเองแย่ ดังนั้นของขวัญข้อที่สอง <coughs> ให้เรามองในสิ่งที่เรามี ให้เรามองเห็นความรวยความมั่งคั่งของตัวเอง ได้แล้วครับผม ได้แล้ว โอเคไหม นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับวันนี้คุยกันสั้นๆง่ายๆเพราะอยากให้ทุกคนเดินทาง ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่างยิ่งใหญ่มีความสุขและใช้ศักยภาพ ใช้พลังชีวิตของตัวเอง <coughs> ได้อย่างเต็มที่ ไม่ใช่แบบครึ่งๆกลางๆไม่เอา ของขวัญข้อที่สาม <coughs> ข้อที่สามของค่ำคืนนี้แล้วกันให้สามข้อนะวันนี้นะ หนึ่งปีเวลาพอสมควร ข้อที่สามที่อยากให้ทุกๆคนเข้าใจตรงกัน และมีสติ ระลึกไว้เสมอ มันคือการรักษา สภาวะอารมณ์ของความเหลือเฟือ ของความรวยของความมั่งคั่ง เราจะต้องรักษา สภาวะอารมณ์นี้ให้มันอยู่ในระดับสูง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะเพิ่งเริ่มต้นปีเองอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันไปหมดวันที่ห้าพรุ่งนี้ <laughs> หรือหมดวันที่ สิบสี่กุมภาก่อนไม่เอา แล้วเราจะรักษายังไง เราก็ต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมสิ่งแวดล้อม พาตัวเองไปอยู่กับบุคคล อยู่กับข้อมูล อยู่กับความคิดของตัวเองที่มันส่งเสริมสนับสนุน สภาวะอารมณ์ของความเหลือเฟือครับ เข้าใจไหม อะไรที่ไม่โอเคอย่าไปยุ่งอะไรที่บั่นทอนจิตใจอย่าไปเสพอย่าไปรับฟัง เราจะต้องรักษาบริหารจัดการสภาวะของอารมณ์ของเรา ให้อยู่ในระดับสูง ตลอดครับ ไม่งั้นหนึ่งวัน เราจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ชีวิตเราก็จะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ มันไม่พีคสักที เรื่องนี้สำคัญนะ เพราะคนส่วนใหญ่ จะเอ็นเอียงไปตามข้อมูลที่เขาได้เสพ ถ้าใครอยากที่จะเริ่มต้นสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกถ้าใครอยากที่จะโอนบ้านรัวๆอยากที่จะขายบ้านดีๆ ต้องการที่จะมีรายได้ที่ดี ต้องมาพูดคุยกันมาติดตามกันมาเรียนรู้การสร้างบ้านขายจากหนึ่งหลังแรกไปด้วยกัน จะทำให้สภาวะอารมณ์ของเรา มันขึ้น นะครับอยู่ในระดับที่สูง ผลลัพธ์ดีแน่นอนครับ ผลลัพธ์ดีแน่นอน เมื่อเราอยู่ในสภาวะอารมณ์ของความมั่งคั่งของความเหลือเฟือของพลังงานที่ดีเกิดอะไรขึ้นครับ เราอยากที่จะลงมือทำ อยากที่จะเรียนรู้อยากที่จะสร้างสรรค์สร้างผลงานอะไรใหม่ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ดีๆมันจะหนีไปไหน จริงไหมแต่เมื่อไหร่ที่อยู่ในสภาวะอารมณ์ที่มัน ห่อเหี่ยวจิตตกขาดแคลนกลัวหมดกลัวเสียหายกลัวสูญเสียอะไรพวกนี้ ไม่ไหวไม่ได้ ไม่มีพลังไม่มีแรงที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่จะขายบ้านที่จะเจรจากับเจ้าของที่ที่จะไปเสนอโปรเจกต์ผู้ร่วมลงทุนที่ไหนแล้วครับ ไม่มี เห็นไหม นะครับ หนึ่ง คือสิ่งที่เราจะต้องมีสติ สองคือสิ่งที่เราต้องสวมบท นะครับ สวมสภาวะอารมณ์นั้นอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ หรือว่าประมาณว่า ตัวตนในอุดมคติ ตัวจริงของคุณเนี่ยคือใคร และสาม คือสิ่งที่เราจะต้องรู้เท่าทันและบริหารจัดการให้มัน กราฟมันขึ้นนี่ให้กราฟมันขึ้นตลอดน่าจะมีแวบมาบ้างแต่ต้องรีบกลับมาโดยด่วน โอเคไหม ถ้าโอเคขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับผม ถ้าโอเคขอหมายเลขหนึ่งหน่อยครับ ขอสวัสดีทักทายทีมงานเราทุกๆคนนะครับ ที่มาพูดคุยกันในวันนี้ เป็นอย่างไรกันบ้าง ปีหกแปดเป้าหมายตั้งไว้ไงบ้างครับเสี่ยหัวคุณแก่นเพชรคุณรอรัก ปีหกแปดนี้มีอะไรตื่นเต้นบ้าง ความพิเศษของปีนี้ตั้งแต่การเดินทางของคำว่าชีวิตมาจนถึงปีนี้ ปีหกแปดมีอะไรที่มันแบบจะ เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือบ้างมีไหม มีไหม นะครับ เป็นปีของเราใช่ไหมปีนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ยินข้อมูลนะ ถ้าใครได้ยินข้อมูลได้ยินคอนเทนต์บ่อยๆว่า ปีนี้เรา ดี ปีนี้เราดีปีนี้เราดีปีนี้โอเคปีนี้โอเคปีนี้เป็นปีของเราปีนี้เป็นปีของเราปีนี้เป็นปีร่ำรวยปีนี้เป็นปีมั่งคั่งปีนี้ทำอะไรก็ดีเราทำอะไรก็ดีเราทำอะไรก็โอเค แรกๆก็รู้สึกอืมมันใช่เหรอมันเยอะไปหรือเปล่าต่างๆนานา แต่ถ้าเรา ได้ยินข้อมูลลักษณะนี้บ่อยๆบ่อยๆและเราพูดตอกย้ำกับตัวเองบ่อยๆบ่อยๆ เกิดอะไรขึ้นครับ คุณจะหาหนทาง จำไว้นะ คุณจะหาหนทางทำให้มันดี จริงๆทำให้มันดี เพราะเมื่อตอกย้ำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ความเชื่อมันเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้นครับ ความเชื่อมันเริ่มแข็งแกร่งมากขึ้น เกิดการลงมือทำ จากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นเก้าเป็นสิบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ผลลัพธ์มันก็มากขึ้น แต่ถ้าความเชื่อไม่มีตั้งแต่แรก การลงมือทำที่เริ่มจากหนึ่งก็แทบจะไม่มี หรือถ้าอาจได้เริ่มมันก็จะได้เริ่มแบบครึ่งๆกลางๆไม่เต็มเหนียว ผลลัพธ์มันก็น้อย ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ พลิกชีวิตของหลายๆคนที่อาจจะเจอวิกฤตเจอบททดสอบเจอเรื่องราว ปัญหารายจ่ายภาระหนี้สินอุปสรรคหลายๆอย่างในชีวิตขอให้ปีนี้เป็นปีที่พลิกชีวิตของเรา ดีขึ้น อย่างเปลี่ยนชีวิตเลย และขอให้ปีนี้เป็นปีที่เรา ได้ใช้ศักยภาพที่เรามีอยู่จริงๆสักทีเถอะครับ สักทีเถอะ โอเคไหม เราเหยาะแยะเราครึ่งครึ่งกลางๆกับตัวเองมากี่ปีแล้ว ของขวัญที่ผมให้ไปสามข้อวันนี้ เป็นสิ่งดีๆที่เราจะต้องรับไว้แล้วก็มาทบทวนแล้วก็ไปใช้ แต่ไม่มีใคร มาบังคับให้เราจะลงมือทำหรือไม่ลงมือทำได้นะ คุณจะต้องตัดสินใจ เลือกชีวิตของตัวเอง คุณจะต้องตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเอง ว่า จะยิ้ม หรือไม่ยิ้ม ขอบคุณพี่ต้อมเสียหัว รอรักคุณแก่นเพชรและทีมงานเราทุกทุกคน บริหารจัดการ รักษาสภาวะอารมณ์ของความมั่งคั่ง ของความเหลือเฟือ ให้อยู่ในระดับสูง ให้ตลอดปีและตลอดไป มั่งคั่งแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่างที่บอกครับ